สวัสดีครับมื้อนี้เดี๋ยวผมสิพามาหมักหมูนะครับวันนี้พอดีผมมีทริปไปเที่ยวเขาค้อนะครับ ผมก็จะหมักหมูไปย่างเขาค้อมาแหละ ครับผมเลยจะ อัดคลิปให้พี่พี่น้องเบิ่งครับสูตรหมักหมูสูตรขี้เคียงของผมเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นหน้าที่ของเมียนะครับ แต่ว่าเมียบ่อยู่กำเลยมาตกอยู่กับผมนะครับผมถามมันว่าใส่อย่างแน่นะครับผมบ่เคยหมักจักเทื่อนะครับผมเลยมาทำคลิปให้เบิ่งนะครับ เมียบอกว่าใส่มีอย่างใส่เบิดผมก็ขนมาเบิดนี่แหละครับในตู้กับเขาวมีอย่างแน่ขนมาเบิดนี่ครับ ผมว่าหมักกันเลยนะครับเดี๋ยวเตรียมน้ำหมักก่อนนะครับ มีอย่างครับ นี่นะครับนี่กระเทียม กับพริกไทยดมตำใส่น้ำกันเนี่ยครับ ใส่ไปเลยครับไม่ต้องไปสนใจสูตรไรนะครับไม่ต้องไปสนใจอย่าง อันนี้น้ำตาลนะครับนี่น้ำตาล น้ำตาลนี่มาจากพุ่นเด้ เพชรบุรีพุ่นเด้ มันแข็งครับผม เป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่ครับ ใส่ว่าไรดอก ใส่ก็เบิดแล้ว มีอย่างหัวเกียร์หน่อยครับเกียร์นี่เป็นเกียร์ เกียร์นี่เป็นเกียร์เข้มนะครับ เกียร์ป่นครับ เนี่ย โอ้ยนั่งเมื่อยครับแล้วก็มีอย่างครับ ซีอิ๊วขาวครับนี่ซีอิ๊วขาวเลย แดกเข้าไปหลายๆครับ หมูผมผมนี่โลครึ่งนะครับนี่ ซีอิ๊วขาว ใส่ซีอิ๊วดำจักหน่อยนึงครับยอจักหน่อยนึงครับ มีอย่างใส่มันว่าใส่ไปหน่อยนึง ซอสฝาเขียวครับ ใส่ไปครับ บ่ต้องไปสนใจครับว่ามันเท่าใดแล้วครับใส่ไป กะเอาครับให้มัน นี่ น้ำมันหอยครับ ใส่เข้าไปครับ อันนี้มีอย่างน้ำผึ้งครับน้ำผึ้งนี่ น้ำผึ้ง ซื้อมาเดือนหาเนี่ยครับ จักว่าออกเดือนใดแต่ผมไปซื้อมันเดือนหาครับ ถามว่าน้ำถามคนขายว่าน้ำผึ้งเดือนหาบ่แม่นสันว่า อ่ะน้ำตาลทรายครับ น้ำตาลทรายนี่ สีแดงๆ ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไป สีหวานไหลบ่ พอแล้วครับยันหวานเอา หากผักชีครับหากผักชี คนซื้อมาจากรถตุดใส่ไป บดลง พริกไทยดำครับ หมูหอมมันพริกไทยขาวหรอกเมื่อกี้ผมก็ใส่ไปแล้ว กระเทียมป่นเอาใส่ไปหน่อย มีน้ำหมักผมเนี่ยสูตรบ่ตายตัวครับ มีอย่างใส่เบิดแต่วิธีค้นเอามือผมก็สิคูเล่คูเล่ใส่ที่เลยนะครับ น้ำหมักของผมเนี่ย นะครับนี่ บาดนี้เป็นขั้นตอน เอาหมูมาลงครับ นี่เฮ็ดแบบบ้านๆนี่เนี่ย หมูมาลงครับ ปาบหมูมันก็หั่นบ่เป็นหรอกครับ ใส่ไปเลยครับ ใส่ไปเลยใส่ไปเบิดเนี่ยครับ นี่ครับ ยำเข้าไปคั้นเข้าไป ให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังครับคั้นเข้าไป ที่จริงหมูมันต้องทุบก่อนนะครับผมบ่มีแนวทุบครับ ยันขาบ้านมันให้แหว หมักครับหมักไว้คั้นเข้าไปครับคั้นเข้าไป คั้นเข้าไปครับผมต้องย่างมืออื่นครับผมต้องไป แพ็คแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้นะครับ มึงเอานะครับ ครับไปย่างอยู่รีสอร์ทเขาค้อนะครับ ผู้ใดอยากเห็นว่าผมไปพักรีสอร์ทใด อย่างจังใดเป็นตาเที่ยวบันไดเขาค้อผู้ใดบ่เคยไปก็ติดตามผมไว้เด้อครับนี่นี่เป็นข้อหมูย่างนี่ ถ้าก็สิข้อสิหลังละผมเบิ่งบ่เป็นนะครับ ซื้ออย่างเดียวแม่ค้าบอกข้อก็ข้อ นี่ครับ ถ้ามันสิแซ่บก็สิแซ่บขี้มือผมนี่แหละครับ แต่ว่าล้างแล้วล่ะมือก็ได้ ผมก็สิเอา หูดใส่นี่น้ำหมักนะครับ ผมก็สิเอากล่องมาใส่บัดนี้ เอากล่องมาใส่ครับเพราะว่าผมเอานี่ไปนะมัน ผมต้องใส่ตู้เย็นนะครับ เนี่ยครับผมก็จะกล่องมาแพ็คนะครับแพ็คไว้นะครับ แช่น้ำแข็งไปนะครับไปย่างนะครับ นี่นะ ผมจะใส่นี่ก็จะใส่ตู้เย็นไว้นะครับ มันจังบกอันนี้ ผมคิดเอาเองนะครับบ่มีใครแนะนำมาหรอกครับคิดเอาเองนะครับเป็นสูตรขี้หมูขี้หมาในบ้านผมครับ ยัดเข้าไปครับยัดเข้าไปนะครับ เอาไปวางไปหมูนี่ผมก็แล่บ่ค่อยเป็นนะครับเพราะแต่มันงามครับ ครับนี่ครับนี่กวดใส่ให้เบิดนะครับนี่กวดใส่ให้เบิดนะครับมันก็สิไป ศูนย์อะศูนย์อันนะครับศูนย์อะศูนย์อันอยู่นี่นี่นะครับ มันคือสีพอดีนะเป๊ะผมว่า เป๊ะเลยว่าหนึ่ง โลครึ่ง หมูโลโลครึ่งครับ สิไปย่างพุ่นแล้วครับ เอาเตากันให้เขาจัดการให้แล้วครับไปนะครับ นี่ครับ เราก็จะปิดฝาแล้วครับปิดปิดฝานะครับปิดฝาปั๊บนี่แพ็คเสร็จแล้วนะครับผมก็จะไปแช่ตู้เย็นไว้นะครับ ไปย่างอื่นอยู่เขาค้อนะครับ นำไปเบิ้งนะครับว่าเป็นตาแซ่บปันใดนะครับ สวัสดีครับ